ท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมคนเดิม อยู่กับผมคนใหม่ God of War Gaming ซึ่งสงทุกคนคนสงสัยว่า ไหน God of War ก็ไม่เห็นมี โอ้ยเสียงดังเกินไปดังเกินไปโอเค ดังเกินไป ดังเกินไป เออ เดี๋ยวผมให้ดูเล่าผมก็แล้วกัน อยู่ไหนนะอ่าอยู่นี่ไง นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวชี้ดู นี่ไง นี่ไง จะมองเห็นไม่ชัดนะก็ช่างแม่งเถอะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมยิงซอมบี้อาจจะจะมันมัน โอเคมันจะเป็นไงไปดูกัน เลยแน่ว่าว่าได้กี่ตัวแล้วไหม ไอ้ซอมบี้มันคือตัวไหนเลย มันมี ซอมบี้ ว่านั่นมันซอมบี้ ซอมบี้ตัวอะไรวะเนี่ยมันเหมือนคนเลยโอ้ยเสียงดังเกินไปตับดีเสียงหน่อยอือ อืออ่ะอ่ะอ่ะ ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะถ้าใครเปิดเสียงดังอย่าเลยดีกว่าหูจะกลัวจะแตก สงสัยตอนเนี้ยโอ้โหหูกูจะแตกแล้วเนี่ย เออผมก็ คนก็รู้นะว่า เสียงเอะอะที่อยู่รอบกายผมคืออะไรเพลงไง ยายผมเปิดเพลงแล้ว เออใช่ ยายเปิดเพลงรบกวนมากๆเลย โอเคไม่ต้องสนใจแล้วกันขออภัยด้วย โอเคเรื่องต่อดีกว่า โอ้ยอืม อืมนี่เป็นซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ก็ต้องปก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 วิ่ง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  เลือดกูจะตายอยู่แล้ว เออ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 เนี่ยเออเออ น้ำดื่ม กินกินก่อนดีกว่า ย่ำย่ำโอเคนะโอ้ โอ้ยรบกวนยังคือ ทำไมผมต้องเสียงดังตลอดเวลา ทำไมด้วยล่ะ อ๋อนี่มันตอนคืนแล้วยุงมันก็กัดผมเข้าใจไหม แต่ตั้งแต่ตอนหกโมงแล้วเนี่ย ยุงมันก็กัดเพื่อนก็มากินเลี้ยงอีกที่บ้าน เพื่อนก็มากินเลี้ยงอีก เออ ลูกพี่ลูกน้องก็มาที่บ้านอีกโอ้ my god ไม่เป็นไรกันนั่งหนาก็ไม่รู้ เฮ้ยไม่ต้องหรอก ต่อต่อล่างต่อล่างต่อ อืมรับรองว่ายังตามมากูทันอีกอืม อืม อืมเอออืมอืมไม่มีอะไรด้วย โอ้นี่อืม missile อืมดีผสมน้ำผสมเนื้อหน่อย อืมโอ้โห อย่างนี้ก็ วี ไอ พี สิวะ เฮ้ยเก็บก่อนแม่ง โอ้ทำไมไม่ใช้ missile กลัวเงินกูจะหมดนี่ วิ่งก่อนวิ่งก่อนไม่มีใครช่วยเหรอมีแค่ฉันคนเดียวใช่ไหมเนี่ย ว้ามีแค่ฉันคนเดียวไม่แปลกใจเลยนะเนี่ย โอ้เอาตายแล้วโอ้ตายเรียบร้อยแล้วโอ้ โอ้กูตายแล้ว เออไม่นะกูตายแล้วเออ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  เออจบทีนี้จะเจ็ดนี่ไงล่ะเฟรโทส โอ้ เหนื่อยเกินลูกศรที่อะไรเนี่ย กดไปที่ตรงนี้ใช่ไหม กดแล้วกดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ โอ้ เราจะอัปเดตปืนได้ไหม อัปเดตอาวุธล่ะ โอเคกูไม่กูไม่สนใจ โอเค หมดต่อผมว่าน่าจะมีเพื่อนนะมีด้วยเฮ้ยหวัดดีเพื่อน เพื่อนฉันเองนะ จำฉันได้ไหมใช่มึงกูว่ามึงจำไม่ได้หรอก ยังไม่รู้จักซอมบี้มาแล้ว ว้าว อย่าเพิ่งเจอเอกูตอนนี้นะเพื่อน นะขอร้อง เฮ้ย นี่มัน Roblox ปีสองพันห้านี่ว่า oh my god นี่มันตั้งนานแล้วนะเนี่ย อืมฉันว่าฉันได้ยินเสียงแล้วล่ะ โอเคฉันเจอแล้ว มันมากันเป็นกองทัพเลย missile ช่วยด้วย อืม stop เสียงดังเกินไป อืม stop stop เสียงดังเกินไปเสียงดังเกินไป โอ้เสียงดังเกินไป เสียงดังเกินไป โอเค ว่าใช้สมุน โอเคจะใช้จะใช้ ต้องใช้ เฮ้ยเห็นมีที่อะไร เฮ้ยข้างหลังมึง โอ้ missile ช่วยด้วย นี่ นี่ เออ ว้าว นี่ฮ่าฮ่า สนุก นี่อะไรอ๋อมีดกูใช้มีดสิ อือเชื่อเชื่อ ง่ายง่ายดีนี่หว่าแต่ฉันจะเอาไอ้เนี่ยมันยิงเร็วดีแถมต้องไม่ต้องเจ็บตัวด้วยโอ้ยยุงกัดฉากเลย โอ้ยหน้าฝนเสียงโคตรดัง อือ เออเออโอ้ยซึ่งวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเพราะอะไรรู้ไหมยุงไม่ เสียงก็เอะอะโอเค บาย บายดีกว่า